สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิด ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูคำทำนายนะ วันนี้มีให้เล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะคะ เล่นเกมอะไร เล่นเกมแจกพระนะคะ <laughs> เล่นเกมแจกพระนะ อ่ะ นี่นะคะ แจกหลวงปู่ทวด นี่ เป็นพระกฐินของวัดธรรมรามนะคะ หาไม่มีแล้ว เป็นพระที่ดีที่สุด อ่า อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ อ่า แล้วก็ข้างหน้าเป็นเศียรปู่ มีสีฟ้า นี่ สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีดำนะคะ มีแค่นี้นะคะ เอ่อ พระพิฆเนศสี่ แล้วก็หลวงปู่ทวดมีแปด ใครอยากได้นะคะ กฎกติกาง่ายๆ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้อาจารย์ด้วยคอมเมนต์อะไรก็ได้แต่ว่าอย่า อย่าด่าอาจารย์แค่นั้นก็พอนะคะ <laughs> นะ ก็ คอมเมนต์โดนใจอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเลือกผู้โชคดีให้ แล้วก็ประกาศผลนะคะ ประกาศรายชื่อให้ในเดือนถัดไปนะคะ ย้ำนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะ ของที่ได้มาเนี่ย เอ่อ หมดนี่หมดแล้วหมดเลย ตัวอาจารย์ก็เก็บไปแค่สององค์แค่นั้นนะคะ ถ้าหมดแล้วใครอย่ามาขอนะคะ ไม่มีให้แล้ว แล้วก็ค่าจัดส่งนะคะ ยังไงก็รบกวนให้คนที่ได้เนี่ยออกเอง ค่าจัดส่งไม่กี่บาทเองนะคะ หลักสิบนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ของคุณนะ แต่ที่เหลือเนี่ยค่า น้ำมันค่าเดินทางอะไรของแอดมินเนี่ยคือเรารับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเอ่อค่าจัดส่งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยอาจารย์ให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ อ่า ทีนี้มาฟังคำทำนาย ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ได้เศียรปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีนารอดมาคู่กันเลย แล้วก็เศียรหนุมาน อืม ทั้งหมดสามเศียรนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธ ไพ่เศียรร้อยแปดทั้งสามใบนี้นะคะ เอ่อ จะโดดเด่นเรื่องการทำงานนะ นี่บอกเลยนะคะ คนวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน คุณทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ยเนี่ยนะ ตอนเนี้ยนะคะ มีผู้ใหญ่สองคนเลย ให้ใจเย็นๆนะคะ นะ ไพ่เศียรเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะคุณทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะคะ ให้หนึ่งระวังคำพูด ระวังความคิด นะคะ นะ ระวังให้หมดเลย นะ แต่ว่าทำงานร่วมกับเด็ก ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ เล่นๆกันสนุกหัวหกก้นขวิดก็มีความสุขนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะ เนี่ยผู้ใหญ่สองคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะใจดี แต่เขาก็มีอะไรที่แบบเขากักกักไว้ของเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังในสิ่งที่บอกมา แล้วเราเป็นเด็กเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าใช้วาจาที่มันรุนแรงเกินไปนะคะ ผู้ร่วมงานเขาไม่ชอบนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่มีเมตตาอยู่เขาก็ยังเมตตาคุณนะนะคุณก็ยังได้งานได้เงินจากสิ่งที่คุณทำจากงานที่คุณทำแต่อาจจะมีปัญหากันเรื่องแบบ ขัดข้องหมองใจอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีความเข้าใจกันเกิดขึ้นเองในภายภาคหน้านะคะ ถ้าทำอะไรไม่ดีก็ขอโทษผู้ใหญ่ซะแค่นั้นเอง แต่งานนะคุณยังไปได้อยู่นะคะ งานยังไปได้อยู่ยังไม่ได้มีปัญหาระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะคะ แต่ผู้ใหญ่เขาก็ยังอุดหนุนจุนเจืออุปถัมภ์คุณอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้แบบว่า ทิ้งซะทั้งหมดนะ ก็ยังเมตตาอยู่นะ เพราะว่าผู้ใหญ่สองคนนี้มีเมตตามากนะคะ นะ แต่ก็ยังว่าแหละ บางทีคุยกับคนแก่คุยกับผู้ใหญ่บางทีคนละเจนกันนะนะ มันก็อาจจะเป็นประเด็นอะไรกันขึ้นมาได้อะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หันหน้าเข้าหากันใจเย็นๆนะคะ เราเป็นเด็กเราก็นอบน้อมถ่อมตนนิดนึง นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เงินทองอะไรก็ยัง ยังมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ วันพุธอ่ะ คนวันพุธคนไหนที่ตกงานจะหางานใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้งานใหม่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะคะนะ สมองดีนะคะ คนเกิดวันพุธ สมองดีแต่ว่าบางทีแบบว่าปากไว นะ จะต้องจะต้องแบบว่าลดลดทอนเรื่องคำพูด บางอย่างไม่พูดก็ไม่พูดเลย บางอย่างพูดก็ก็พูดไวเกินไปอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ นะ ก็ให้เก็บคำพูดของตัวเองเก็บอารมณ์นิดนึงนะคะ เก็บอารมณ์นิดนึงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ยังไงฟังคลิปของอาจารย์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วใครที่อยากจะจองคิวดูดวงจองเข้ามาได้ แต่ ช่วงเข้าพรรษานี้อาจารย์ถือศีลแปดนะคะ ก็จะงดดูดวงนะคะ จองไว้ก่อนแล้วออกพรรษาเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาแจ้งคิวไปแล้วก็มาดูกันหลังออกพรรษานะคะ ถ้าไม่จองมันจะยาวมากนะคะ อ่าแล้วก็ ใครอยากชมคลิปยาวๆ คลิปที่ที่แบบเป็นลัคนาก็ไปชมคลิปของรายเดือนนะคะเอาละค่ะอาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ